เช้าแล้วครับตีห้าแล้วครับยังเก็บรอบวนไปนะครับ นี่ครับลุงวันก็มัดปูอยู่นะครับ ไม่มีพื้นที่นะครับพอเก็บกู้รอบใกล้จะเสร็จแล้วก็ไม่มีพื้นที่นะครับ เรือลำเล็กนะครับ พื้นที่แคบนะครับ จะต้องมามัดปูอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนวันนี้ก็มีไซส์สวยๆนะครับ ปูม้าก็ไซส์ใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ ส่วนคลื่นลมก็ยังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ เนี่ยยังเติมมาอย่างต่อเนื่องครับเพื่อนๆเมื่อคืนนะครับสามสี่ทุ่มนะครับคลื่นใหญ่ลมจัดมากนะครับ เช้านี้จะแรงกว่าเมื่อคืนอีกครับเพื่อนๆโอ้ปูม้าตัวนี้ตัวใหญ่ครับนี่ครับลุงวันมาเสร็จก็จะใส่ถังนะครับนี่ครับ นี่ครับมีแต่ไซส์สวยๆนะครับ